เอาตอนนี้เวลา 7 โมง
งามย่ำดี
9 นาที
เอา
ร่วมยินดีกับท่านเจ้าของบ้าน
มายกได้นี่นะ
พิธีมงคลยกเสาเอกเสาโท ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
เมียเจ้าภาพมาพี่ก่อน
เอาทางผมเพิ่นกำลังเตรียมฝ่ายกำลังสีดึงครับ แต่ละหม่องแต่ละบอนพ่อพามก็สิบ่คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าอยู่หน้างานตรงนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับ ทำยังไงก็ดี พิธีกรรมจะดีเหมือนกันทุกอย่าง แต่ไม่เหมือนกันเฉย
สมมุติว่ายกเสานี่ขึ้น
ๆมาฟัง
เพียงแล้ว
ฟังพอพามเพิ่นบอก
ทุกคนว่าใช้โยสามเทือเด้อ
ครับ
ครับผม
สามจะค่อยดึงตัวนี้ไปเลยเด้อ
ครับ
ดึงออกไปเลย
ดึงขาดไปเลยบ่
ดึงออกไปเลย
ได้ออกไปเลยแม่นบ่
ใจเย็นเด้อ
ทำความเข้าใจกันจักหน่อยครับ
แม่เจ้าเฮือนเด้อเด้อดิ
เออ
หันใจลงเบื้องไหนปรากฏว่า นั่นละลงเบื้องไหน
เอาไปเบิ่งใกล้ๆกัน
เออเบื้องไหน
เออ
จมูกนี่หันใจ
เพิ่นกำลังถามคุณแม่เจ้าของบ้านนะ อันนั้นเป็นคุณแม่กับคุณพ่อนะครับ ทั้งสองท่าน
ขวาข้างขวา
อ้าวกำลังจะเริ่ม โอ้นฟังผุนกับคนถ่ายเตรียมยก
เอาบัดนี้เด้อ
อ้าวกำลังสิเริ่ม
เอาเด้อบัดนี้เด้อเอาขันพร้อมแล้วเอายกขึ้น
อ้าว
โชคมันโชคมันโชคมัน
ตอนนี้กำลังยกแล้วครับ
เอาเอาขึ้นเอาใช่
เฮ้ย
เอาใช่
โย
เอาใช่
โย
ถึงมาใช้ศูนย์กลาง
อ้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลืออีกหนึ่งต้น
อ้าวไอ้นวลได้เงินพันล้านร้อยล้านผู้เด้อบาท
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ
รับกินเล่นได้รวดฉันนะเห็นว่า วันนี้ได้มานอนได้